Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองนะครับผม Devil x ทู นะครับผมว่าวันนี้อยู่กับใน map ที่มีชื่อว่า Phlia Piece นั่นเองนะครับผม ก็เป็น map ของเพื่อนผมเองนะครับผมก็เขามีได้ทำการเป็นอัปเดตสี่แล้วนะครับผมแต่ตอนแรกเขาแบบแบบ คือคือขยันเกินอะแอดมินอะ <laughs> แล้วเขาก็ได้ทำการทำเปลี่ยนปกใหม่ก็โหเส้นทางของความเพลียเส้นทางของความเพลียเห็นหน้าลายแล้วก็โคตรเพลียเลยเพื่อนโอเคครับผมก็มาดูซิว่าเขาได้ทำอะไรมาบ้างแล้วแบบนี้จะพาทุกคนเพลียทุกเมื่อทุกเมื่อในการเล่นใช่ไหม <laughs> โอเคเอามาโอเคกด Q เพื่อเป็นการ dash เพื่อความสามารถที่เรา อ๋อดีดีดีบอกว่าพวกผมอ่านผิดว่าช่างมันเถอะ <laughs> ตอนนี้ก็เวลตันหนึ่งพันก็เหมือนเดิมแล้วผมขยันขยันฟาร์มกันนะครับขยันฟาร์มเหรอครับนายแบบนายสุดเพลียมากเลยเนี่ยเพื่อน game pass ก็มีดาบยูรุตอนแรกก็เป็นราคาเท่าไหร่ก็ไปดูกันเองนะครับผมก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นราคาหนึ่งร้อย Robux แล้วนะครับผมก็มีฮาคิราชันในราคาสองร้อย Robux แล้วผมโอเคเราจะไปอยู่ในเกมกันดีกว่าทุกคนโอเคไปมาก็เริ่มเกมนี่ก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับผมเออเขายังอันนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมทุกคนโอเคไปปุ๊บกดเข้าไปปั๊บแล้วก็จะมีให้คุณเลือกว่าจะเป็นฝั่งโจรสลัดหรือว่าเป็นทหารเรือนะครับผมแต่ผมจะเป็นทหารเรือนะครับผมโอเคไปจะเป็นทหารเรือนะทุกคนก็หน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมโอเค แล้วผมขอคุยโอ้ โอ้โอ้โอ้ยฉันเบื่อ <laughs> เพียงนายเป็นคนสุดเพลียเลยว่ะเพื่อน <laughs> อ๋อโอเคก็ตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนเกาะใหม่แล้วครับทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคนก็อ่าเปลี่ยนรูปลักษณะเกาะใหม่นะครับผมทำแบบได้เยี่ยมมากเลยเพื่อนฉันชอบลายว่ะเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมขอเรียกแอดมินมาก่อนนะทุกคนโอเค
จริงคนมัน
เพลงนายโคตรเพลียเลยตรงเฮ้ยฉันถ้าเปิดเพลงนายนายจะติดนายจะฉันจะโดนลิขสิทธิ์ไม่ได้
กดแดดได้นะตอนนี้กดแดดได้ละ
กด Q ใช่ไหมเพื่อน
ก็
อ๋อโอเค
แกโปะ
อ๋อ
แล้วโทรศัพท์ก็แกโปะได้แล้วด้วย
ฮะเล่นในโทรศัพท์ได้ด้วย เยสโอ้ ตอนนี้เขาก็ได้ทำการอัปเดตสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เปลี่ยนลักษณะเอ่อแมปใหม่นะครับผมก็โอเคสวยไป ก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วก็มีแดชเข้ามานะผมกด Q นะครับผมนี่กด Q แบบนี้เลยแล้วก็กดโดดเหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเค อ่าแล้วก็อืมเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเมืองกันนะทุกคนไปไปเพื่อนเรามีเอ่อแล้วมีผลอะไรใหม่มาไหมเพื่อน
เดมเดมอน
ฮะ
ไดมอน
ไดมอนด์เพชรเหรอเพชรใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า เออเออเฮ้ยเมื่อกี้
มันจะแยก
ไหนไหน
อ่ะอันนี้ไดมอนด์
ฮะ
ส่วนอันนี้น้ำแข็ง
ฮะ
คล้ายๆกันเลย
เออว่ะมันมัน
เออแล้วก็มีปุ่ม drop ในโทรศัพท์ด้วย
ปุ่ม drop ในโทรศัพท์อ่ะ อันนี้กินเลยนะเพื่อน อันนี้อันนี้อันนี้ผล
ได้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 
diamond ใช่ไหมเพื่อน diamond โอ้ระดับ
ใช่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 
สีเขียวนะผมลองกินเข้าไปแล้ว
ไอ้
เฮ้ย การเดิน
ใช้เกลือก็จะได้ diamond
การเดินมีเอฟเฟกต์ด้วย ว้าว โอเคเดี๋ยวดูนี่แอนิเมชันการฟันโคตรเพียโคตรเพีย โอเค อ่ะแล้ว skill อ่ะเพื่อนมีไหม
กด Z ก่อน
กด Z เหรอเพื่อน อ่าโอเคนะ กด Z ดูครับทุกคนฮะฮะ
แล้วก็กด X
กด
มันมีแค่ skill นี่แหละ
กด X เอ่อ
รอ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 
อู้
เวียง
อู้อู้เออคืออะไรวะเพื่อน มันคือผลเกลือใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวเรากด Z ไปทุกคน นี่ จะทุ่มเพชรอ่าฉันคาดไซตามะได้ทุกคนทำมันเถอะไปไปไปมีอะไรต่อไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อน
มีมี
เฮ้ย อันนี้คือปุ่มอะไรอะเออปุ่มข้างขวาคือปุ่มอะไร เฮ้ย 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 คืออะไรวะ เฮ้ยทำไมนายแต่งตัวเหมือนฉันเลยอะ
ดีที่สุ่มใหม่นะ
ฮะที่ซุ่มกาชาสุดเกลือแน่ๆเลยเออเออโอ้โหสองแสนกับอ่าหนึ่ง gem
เกม
เออหนึ่ง gem อ้าวซื้อไปสำเร็จ เดี๋ยวแป๊บ
เอ้ย
แป๊บแป๊บ
โอ้โอเคโอเค
หนึ่ง gem ยี่ห้าแต่ผมไม่อยู่ยี่สิบ Robux ขอโทษด้วยเพื่อน โอเค
ไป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 
ไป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 
เอาไว้จุดขายแบ็คลิสจุดขายแบ็คลิสใหม่
จุดขายแบ็คเลสใหม่ด้วย โอ้โหคิด ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพุ่งพุ่งพุ่งอ๋อ มันก็ อ๋อ มันต้องกระโดดด้วย ว้าว อ๋อ ที่ซื้อแบ็คเลสใหม่อยู่ตรงนี้ เวลาเกิดมาก็ได้ซื้อได้เลยนะทุกคน โอ้โห ดี
เดี๋ยวคนไม่รู้
อ๋อ แต่คนไม่รู้นะคะ
แล้วก็มีนี่จุดขายดาบใหม่ด้วย
ไหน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  จุดขายดาบใหม่ ไหนดูสิ ปั๊บ เชดว้าว เท่าไหร่ ไหนดูสิ เออโอเค เราซื้อได้แล้วมั้งอ่าคาตานะ คาตานะ อือหือ โมเดลก็ใช้ได้นะครับผม โอเค
จุด restart อยู่นี่จุด restart อยู่นี่
โอ้โห เอาไปซ่อนทำไมวะนะ
จุดลับจุดลับ
อ๋อ จุด restart ก็อยู่ตรงนี้นะผมทุกคนก็อย่าลืมฟาร์มเสร็จแล้วก็มารีกันได้นะผมตรงนี้ใครที่เบื่อแล้วอัพอะไรก็ไม่รู้เรื่องก็สามารถรีได้นะผมโอเคไปไปทุกคนเราไปกันต่อนะครับผมไปไปไป
เมนู stat ก็เปลี่ยนใหม่ด้วย
ฮะเมนูสตาร์ทเปลี่ยนใหม่ไหนดูสิว้าว
บวกทีละสิบบวกทีละร้อย
อ๋อสามารถอัพทีละสิบกับอัพทีละร้อยได้ทุกคนเยี่ยมไปเลยครับผมเยี่ยมไปเลยทุกคน
สำหรับผู้เล่นใหม่ใครยังไม่รู้อย่าเรื่องมารีนเลยนะครับ
เอาทำไมล่ะเพื่อน
มีแต่ตัวโหดทั้งนั้นนะ
มีแต่ตัวคนโหดอ๋อฟังไว้นะครับผมฟังไว้นะครับผมแมปนี้มันเถื่อนนะผมระวังไว้นะครับผม <laughs> โอเค
นี่บอสเขียวก็อยู่นี่เลยมันก็ไม่มีอะไรมากนะอัปเดตนี้ก็บอสเขียว
อ๋อ อ๋อโอเคเพื่อนไปไปว้าวบอสบอสตัวเดิมเนี่ยเพื่อน
ตัวเดิมตัวเดิมบอสเขียว
อ๋อ
จุดเริ่มต้นใหม่ชื่อแบบก็คือเนี่ยแหละอัปเดตก็ใหม่
อืมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฉันจะฉันจะทุ่มด้วย ฉันจะทุนด้วยนี่เฮ้ย
ผลใหม่ให้รีวิว
เฮ้ย ผลใหม่
ตีบอสได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ผลผลอะไรเพื่อน
ได้
ผลได
สติโก้
ผลได้โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปร่างเดิมก่อน <laughs> เออโอ้ตกใจโอเค อ่ะผลผลผลปีศาจอยู่ไหน
ในตัวเปล่า
อ๋อ
กินแล้ว
ไม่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 ถืออยู่เนี่ย ไหนลองกินดิเอา
ฮะ
เอา
ยำ
เอาเอา
สกิลไว้
เออเมื่อกี้ยังไม่ได้กินนะเพื่อน
เอาดีไง
แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้กินนะ เออช่างมันเถอะ
น่าชิบหาย
เออไม่เป็นไร <laughs> โอเคมาดู skill แรกกันเลยว่าทุกคน skill แรกก็จะเป็นเหมือนเส้นด้ายนะผมโอเคดู ปังโอ้ โอเคเราจะดูแบบระยะยาวนะผมโอเคดูดูดูเอาใหม่ปุ๊บ ว้าวเท่ไปเลยนะผมแต่มันยังว่าจะไม่ตามเมาส์เหมือนเดิมนะทุกคนก็จะเป็นแบบหันหน้าไปทางไหนมันจะปล่อยทางนั้นนะทุกคนเราดูกันหน่อย นี่โอเค โอเคใช้ได้เลยนะทุกคน ไปโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกดได้ไปข้างหลัง <laughs> โอเคนี่นี่นี่แบบนี้อ่าเรามาดู skill X กันนะทุกคน skill X จะเป็นยังไง
แล้วต้องกระโดดแล้วมันถึงจะเห็นเหมือนเดิม
อ๋อต้องกระโดดลืมไม่ใช่ลืมแบบไม่รู้ <laughs> โอเคนะเราเรากระโดดปั๊บปั๊บแล้วใช้ skill อ๋อ อะไรอะเพื่อน แล้วมันก็
โมจิ
อ๋อ
โมจิว่างๆนะ
อ๋อ
ไม่ใช่โมจิดิ
มันมันเส้นได้เพื่อนเส้นได้แบบระยะวงว่ะ
อ่ะ ใช่เส้นได้ใช่ได้เส้นได้
อ๋อปั๊บปุ๊บปังนี่ โอเคไปโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาคุณจะ dash ใช่ไหมผมให้ทุกคนนะกระโดดแล้วก็ค่อยกด dash นะผมแต่ถ้าคุณเดินอย่างนี้มันก็จะแบบแค่นี้ ในแค่นี้ผมแต่ถ้าคุณกระโดดสักทีนึงอย่างเงี้ยมันก็จะไปได้ไกลนะผมนี่แบบนี้เลยโอเคมาดู skill C นะผม skill C จะเป็นยังไง โอ้ โห เป็นกรงเหรอเพื่อนใช่ไหมมันเป็น
ใช่กุ้งนกกุ้งนก
อ๋อกรงนก
มันจะยุบเรื่อยๆนี่
อ๋อยุบเรื่อยๆแล้วก็แบบยังไงต่อพอยุบเป็นอันสุดท้ายมันก็จะทำ damage เหรอ
หายไปเลยมันทำ
กักขังอะ
damage ต่อเนื่องทำ damage ต่อเนื่อง
อ๋อทำ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
ทำ damage ต่อเนื่องโอ้โห อ๋อแต่ถ้าแบบยืนเฉยๆมันก็จะเป็นลักษณะกรงอย่างนี้นะผมแต่ถ้าแบบกระโดดนะผม
เกิดมาตายเกิดมาตายรัว
อืมโอเคจนกว่ามันจะหายใช่ไหมเพื่อน อ๋อ
ๆใช่
ดีเกมดีนะทุกคนโอเคมาดู skill สุดท้ายเป็น skill F นะผมน่าจะเป็นอ่าบินหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน <gasps> บินจริงๆด้วยอ๋อเป็นการชักใยนะผมหรือว่าเป็นการแบบอ่าเขาเรียกว่าการชักใยใช่ไหมเพื่อนชักใยบนอากาศ อ๋อ
เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ
เคลื่อนย้ายสามมิติ <laughs> อุตส่าห์พูดได้บันทึกเท่เพื่อน โอเคมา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 ทุกคนก็จะมี skill แบบประมาณนี้นะครับผมทุกคนมามามาอ่ะเดี๋ยวทุกคนอาจจะไม่เชื่อกันว่า
ไม่ต้อง
skill C เนี่ยทำ damage ต่อเนื่องจริงหรือเปล่านะผมโอเคมาดูกันนี่นี่เราจะดูตรงนี้เลยนะผมนี่นี่โอเคดูกันปั๊บ
ลง
นี่แล้วรอดูมอนเกิดมานะผมดูมอนเกิดนะว่าจะโดนจริงหรือเปล่าไหนไหนดูดูรอดูก็ดู
เรื่อยๆ
รอดูรอดูดูกันนี่เห็นปะทุกคน
ตายตายเลย
มันตายจริงๆทุกคนอ่าแล้วเราจะรอดูว่ากรงจะยุบแล้วมันจะ หายหรือเปล่านะผมมันจะตายเหมือนเดิมไหมโอ้ โอ้โอเค พอกรงหายปุ๊บก็เออ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
อะไรรอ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  skill ยังไม่หาย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
นี่ไง
ตกใจหมด <laughs> โอเค
เดี๋ยวปั้มใหม่เดี๋ยวปั้มใหม่
อ๋อโอเคโอเคตอนนี้ก็เป็นผลอ่าผลใหม่นะผมก็ รอการปรับปรุงนะผมก็ดูกันไปนะครับผมทุกคนมามีอะไรอีกไหมเพื่อน มีอะไรอีกไหม
ไม่
มีอะไรอีก
ในโทรศัพท์สามารถเก็บโปะได้รัวๆโดยไม่เสีย energy
อ๋อ โดยไม่เสีย
เลือกสิทธิพิเศษ
อ๋อ ก็ตอนนี้ก็
นี่คือการสืบเรือ
อ๋อการเสกเรือเป็นภาษาไทยนะครับทุกคนโอเคแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษโดยที่คนต่างชาติอาจจะมาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน
เออความจุดลับป่ะ
ทำดีนะผมโอเคอ่ะถ้าไม่ต้องการก็กดไปนะผมโอเคเราจะให้แอดมินขับเรือไปนะครับผม
เราไปเถอะ
<laughs> ขับเรือไปโอ้แล้วก็ดูลักษณะผิวน้ำที่เขาเปลี่ยนไปนะครับผมอืมเราก็จะได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็
อ๋อเปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหมเพื่อน
ภาพด้วย ใช่แล้วภาพด้วยเป็นไร
อ๋อเปลี่ยนภาพใหม่นะอืมโอเคเลยนะครับผมนี่แล้วก็ใต้น้ำก็จะเป็นเออเออเออเพื่อนมันมันสะดุดมันมันติดเหรอเพื่อนไง
มันช้าไป ฮะ ไม่มันช้าไปอ่ะไป
อ๋อมันช้าไป อ๋อมันช้าไป
ไปเลย ไปเกาะข้างหน้าเลยเกาะข้างหน้าเลย
เอ้ย โอเคไปเกาะข้างหน้าครับผมเกาะข้างหน้าถ้าผมจะสังเกตได้มันน่าจะเป็น ศูนย์กองทัพเรือเหรอ
Brother
ศูนย์กองทัพเรือ
Brother ฟ้า
อ๋อบาโดฟา อ๋อบอโดฟาโอเค
เดโรซาเดโรซา
อ๋อเดโรซาโอเค ก็ตรงนี้อืม
แล้วก็ไอตัวหิน
นะ
ตีได้ เอ็กซ์ พี
อ๋ออะไรไอ้ไอ้เอ้ยเฮ้ย อะไรอะ
มันมันคือบอสหินบอสหินแกที่ในเรื่องในเรื่อง
อะไร อ๋อ อ๋อบอสหินในเรื่องเกมดีเนี่ยโอ้โหเก็บรายละเอียดนะครับผมทุกคน อ่าบอส
มาข้างบนมาข้างบนมาข้างบน
ไหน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 ดูดิข้างบนมีอะไร
บอสโดฟามิงโก
อ๋อ บอสโดบอสโดฟามิงโก บอสโดฟาทุกคนก็นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะผมทุกคนก็จะไม่มีหน้านะผม
ตีแล้วได้เออผลได้โอกาส
ไอ้
drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะได้นะครับผมก็อย่าลืมมาตีนะครับผมโอเคแต่ผมได้ไงผมได้แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะตีบอสกันโอ้โห เพื่อนมีจุดลับด้วยเหรอเพื่อน
จุดรับหายดาบตามมาตามมา
จุดลับขายดาบด้วยทุกคนมามามาเราจะมา spoil กันอัปเดตสี่นะผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเฮ้ยอืมอะไรอ่ะอ๋อตรงนี้นะครับผมตรงนี้โอ้โอ้โอ้
โอ้โห ดาบ เพียโตะ
โอ้ อ๋อบิเซนโตในราคาสามล้านเบลีนะครับผม
เพียโตเพียโต
อ๋อเพียโตะนะครับผมเป็นชื่อดาบนะครับผมมันดาบที่จริงก็เป็นหนวดขาวแหละแต่มันชื่อว่าเพียโตะนะครับผมก็ถ้าคุณมาซื้อก็ซื้อไม่ได้ครับผมมันเขียนว่า มัน อ๋อ
แล้ว spoil อะไรอย่างหนึ่ง
มี spoil อะไรอีกกับเพื่อน เฮ้ยดาบแชงคูดแน่ๆดาบแชงคูดแน่ๆอ่ายังไม่เอาเข้านะผมเดี๋ยวมาดูโมเดลกันด้วยว่าเป็นไงก็เป็นดาบดาบยาวเหมือนคาตานะเลยนะผมเนี่ยคล้ายๆกับคาตานะเลยแต่แค่แบบว่ามีที่จับตรงนี้แล้วก็ความยาวของมันนะครับผมแล้วก็แอนิเมชันการถือนะผมอันนี้ก็เหมือนกับแบบจุดธูปบอกว่า
ยังไม่เอาเข้า ไม่เอาเข้า
<laughs> ฉันขอผลดีๆนะเพื่อน <laughs> โอเคมีอะไรไหมเพื่อน
เยี่ยมมันอัปเดตนิดหน่อย
อัปเดตนิดหน่อยอะไรอีกกับเพื่อนไหนไหนไหน
เดี๋ยวแค่นั้นแหละ อัปเดตนิดหน่อย
อ๋อ อ่ามีแค่นี้ใช่ไหม
รีใหม่
อ๋อ
เชียร์
มีแค่นี้นะผมการอัปเดตครั้งใหม่แล้วผมก็สำหรับการอ่าเปลี่ยนรูปโมเดลเมืองใหม่นะผมแล้วก็เปลี่ยนผิวน้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็มี spoil เรื่องดาบที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับผมก็มีบอสหินแล้วก็มีบอสโดฟาอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เมืองเลโรซ่านะครับผมแต่เมืองอื่นก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนน่าจะยังเหมือนเดิมใช่ไหมเพื่อน
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็รอกันพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับผมขอให้ map นี้เจริญนะครับผมเจริญยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็ขอให้แบบนี้
อัปเดตหน้าน่าจะสวยงามกว่าเดิมอะ
อ๋อ map นี้เขาบอกแล้วผมว่า map ครั้งหน้านี่ก็จะสวยงามกว่าเดิมนะผมแล้วบอสก็แบบ อ่า <laughs>
แล้วแล้วเออ skill ผลปีศาจก็จะเปลี่ยนไปด้วย
อ๋อ skill ผลปีศาจก็จะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมโอเค
อ่าเปลี่ยน
อ๋อโอเคโอเคมามามา ก็จะไม่มีอะไรแล้วผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็มีแบบเพลงเข้ามาแล้วผมก็มีปุ่มปิดเพลงด้วยนะครับทุกคนแบบนี้เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับอ่าตอนนี้ก็ ที่อัพ stat ใหม่ก็จะมีแบบบวกหนึ่งบวกสิบแล้วก็บวกร้อยนะครับผมเพื่อแบบว่าแบบคนเร่งรีบแบบ <laughs> ฉันต้องอัปเกรดให้เร็วๆกว่านี้อะไรประมาณนี้นะผมโอเคแล้วก็มี game pass ที่ gem แล้วก็ห้า gem นะครับผมโอเคแล้วก็มี อ่าดาบยูรุที่ทุกคนอาจจะยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูกันได้ตารางเอ่อผมจะขึ้นตัว ไอ ไว้นะครับผมดาบยูรุ อ๋อก็ตอนนี้น่าจะมี skill เพิ่มอะไรใช่ไหมเพื่อน มียัง มี skill เพิ่มมายัง
มีมีมีแต่กำลังแก้พยายามแก้
อ๋ออ๋อ
bug อยู่
อ๋อแก้ bug อยู่นะครับผมทุกคนก็รอติดตามดูนะครับผมโอเคแล้วก็มีฮาคิราชันนะผมที่ราคาที่สองร้อย Robux นะครับผมว่าอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาเล่นแบบนี้กันเยอะๆนะครับทุกคนก็เอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง บี เอส Gamer เลยด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมไปดูสถานะการอัปเดตได้ที่ Discord นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมโอเคหรือไม่ก็ไปกดที่ map เขาแล้วก็จะมีเอ่อช่อง YouTube ของเขาเลยแล้วก็ Discord เขาด้วยนะครับผมโอเค เอาไว้กันแค่นี้นะครับผม สวัสดีวันนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมมาเล่นแบบนี้นะครับผม โอเค ไปแล้วนะเพื่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
พุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอที่ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวัน